สดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีคนเรียกร้องให้เฟย์เนี่ยทำคลิปแกะกล่องสุ่มสกุชชี่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็กลับมาแกะแล้วนะคะ ซึ่งกล่องสุ่มสกุชชี่ในวันนี้เนี่ยเฟย์ได้มาในราคา 50 บาททุกคน เน้นว่า 50 บาท ซึ่งได้มาเป็นกล่องเล็กและกล่องใหญ่เลย อันเนี้ยมันเป็นกล่อง reuse นะคะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องงงว่าเฮ้ยเฟย์ไปซื้อมาจากบริษัทหรอ ไม่ใช่นะ มันเป็นกล่อง reuse ที่เขาส่งมาให้เฟย์นะคะ ซึ่ง 2 อันนี้เนี่ยเฟย์ได้มาจากร้านใน Facebook เหมือนเดิมร้าน Squishy Shop ที่เฟย์ซื้อเป็นประจำนะคะ ซึ่งครั้งนี้เขาทักมาถามเฟย์ว่าจะเอาไหมมี 20 กับ 50 เฟย์ก็เลยจัด 50 บาทมาดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะเฟย์คิดว่าถ้า 20 บาทก็คงจะได้แบบ bun หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าจะได้เป็นสกุชชี่ชิ้นใหญ่ๆเลยก็ไม่น่าได้เนาะในราคากล่องละ 20 บาท ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรเหมือนกัน ก็เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้อะไรนะลุ้นแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆ ก็อยู่ในมือเฟยเลยเฟยได้มา 2 กล่อง แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหนักนะคะ เราต้องมาลุ้นกันว่าเราได้อะไร ก็ตื่นเต้นมากๆว่าจะได้สกุชชี่อะไรนะคะ แต่ว่าถ้าออกมาเป็น bun ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันก็ 50 บาทอะใช่ปะแต่ก็คืออย่างน้อยก็ดีกว่าไม่เคยลองอะแบบเหมือนลองให้รู้อะโอเคเรามาแกะกันเลย เราจะแกะจากที่กล่องเล็กก่อนนะคะ กล่องเล็กมีความแบบปิดไม่สนิทด้วยอะงงอะทำไมมันปิดไม่สนิทหรือว่ามันใหญ่เกินไปหรืออะไรสกุชชี่ มีการติดว่าระวังแตกอะไม่ใช่แล้วมันน่าจะเป็นกล่อง reuse นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เปิดกันเลยนะคะทุกคนว่ามันคืออะไร อะไรอะทุกคน เรามาดูกันเลยนะคะ มันมีความหนักอยู่นะ เป็นสกุชชี่ไอศครีมหมีนะคะ ซึ่งอันนี้เฟยเคยเห็นอยู่มันเหมือนมันน่าจะไปเลียนแบบสกุชชี่อะไรอะมันเป็นยี่ห้อแบรนด์สกุชชี่หนึ่งอะ Squishy and Shop หรืออะไรสักอย่างที่เป็นของเมกาทุกคน แต่ก่อนเฟยชอบแบรนด์มาก แต่ว่าเฟยขายทิ้งไปหมดแล้วเฟยจำชื่อแบรนด์ไม่ได้ แต่ว่ามันมีตัวนี้อยู่เคยเห็นแล้วแบบขายแพงมากแบบ600-700อะเพราะว่าเนื้อของตัวเจ้าสกุชชี่เนี่ยเป็นเนื้อกำมะหยี่ แต่ว่าเฟยยังไม่เคยจับนะ แต่ว่าเห็นเขารีวิวกัน ซึ่งดีใจมากๆได้มา เขามีติดราคาด้วยชิ้นละ79 บาทเฮ้ยคุ้มนะชิ้นเบลเลอร์เธออย่างเงี้ย79 บาท แต่ว่าเฟยก็ได้มาในราคา 50 บาทนะคะ มันก็ยังคุ้มอยู่ดี เราแกะกันดูไหม texture เหมือนตุ๊กตาเลยอะ texture มันแปลกๆอะ ว้าว slow มาก เจอมันแบบจับแล้วขนลุกเหมือนกันนะทุกคน มันแบบมันสาๆหยุยๆยังไงก็อธิบายไม่ถูกอะ มันเป็นขนๆนะทุกคนดูดิ เหมือนตุ๊กตา มันไม่เหมือนสกุชชี่อ่ะ มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น plushie เหรอ ที่แบบข้างนอกเป็นผ้าแล้วข้างในเป็นฟองน้ำอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีลายเส้นของ ORB China นะคะ ซึ่ง ORB อ่ะมันจะเป็นตัวยี่ห้อใหญ่ของ i s k u s h i ที่เฟยบอกว่ามันเป็นของแบรนด์อเมริกาแล้วเฟยจำชื่อไม่ได้ ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันของจริงของปลอมอะทุกคน ชอบอะตัวแรกผ่านกล่องที่2กันเลยกล่องใหญ่นะคะ อะไรอะทุกคน เปิดดูกัน อุ้ยเขาแถมมาให้เหรอ เป็นกระเป๋าตังค์ทุกคน อุ้ยมีฟองน้ำข้างในด้วย ต่อไป เป็นเทปนะคะ masking tape อุ้ยอันนี้น่ารัก เป็นรูปแบบรูปซอสอะน่าจะแถม เดี๋ยวเราใส่ของที่เขาแถมไว้ในกล่องก่อนนะ ต่อไปกันเลย อู้ มันเป็นคอลเลกชันเดียวกันเลย แต่ว่าแค่คนละตัว แต่ก็ดีนะไม่ได้ซ้ำ แต่ก็แบบมีแต่แบบนี้แบบเดียวเหรอ คือแบบขอไล่ขอสไตล์อื่นบ้างได้ไหมหู slow พอกันเลย ตัวนี้มี2ตัวเลย อันนี้ขอไม่แกะนะ เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนกัน เดี๋ยวตัวนี้อาจจะแจกหรือว่าขายต่ออะไรอย่างนี้นะ รวมๆแล้วคือดี เอ้ย ลืมดมกลิ่น เหมือนจะมีกลิ่นแต่ก็ไม่มีกลิ่นอะอธิบายไม่ถูกอะมันเป็นกลิ่นเหมือนขนมปังช็อกโกแลตแล้วก็แบบผสมสารเคมีนิดๆประมาณนี้ ใครเคยจับสกุชชี่ texture แบบนี้แล้วขนลุกเหมือนเฟย์บ้าง ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดแบบเคยจับสกุชชี่ที่มัน texture แบบเนี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนสกุชชี่หรือเหมือนตุ๊กตา ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะใต้ล่างคลิปเลย หรือไม่เคยจับแต่แบบดูจากวิดีโออะคือดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงก็คอมเมนต์นิดนึงนะ เพราะเฟย์รู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ใช่สกุชชี่อะอยากจะตัดดูเหมือนกันนะ แต่ก็แบบเสียดายมันน่ารักอะหรือเฟย์ควรตัดดี เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้คนดูเยอะนะคะ เฟย์จะเอามาตัดนะคะ แล้วก็มาดูว่าข้างในเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ มันอาจจะข้างในอาจจะเป็นตุ๊กตาก็ได้ใครจะรู้ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาชำแหละ ถ้าคลิปนี้คนดูถึงสักแบบ 2-3 หมื่นวิว 50,000 วิวไป 50,000 วิวไปเลย เราจะมาชำแหละตัวนี้ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าชอบก็นั่นแหละ ไปก่อนแล้ว
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.